ไม่อยากให้คนที่ติดบูโรเนี่ยต้องกังวลนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ใครๆเขาก็เช็คบูโรกันหมดเนี่ย แต่ว่าคุณเนี่ยควรจะรู้ไว้นะว่าบูโรเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมด เขาจะเช็คประกอบการดูข้อมูลอื่นๆด้วย ให้คุณรู้ไว้นะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักแบงก์ชาติใช่ไหมแบงก์ชาติเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเขาให้ผู้ให้บริการคนไหนเนี่ยเข้าร่วมเครดิตบูโรได้เนี่ย นั่นหมายความว่าผู้ให้บริการสินเชื่อนั้นเนี่ย สามารถจะมีฐานข้อมูลเนี่ยหรือว่ามีข้อมูลเครดิตของคุณเนี่ยมาประกอบการพิจารณาสินเชื่อได้ ฉะนั้นก็หมายความว่าคุณเนี่ยแหละต้องถูกตรวจเครดิตบูโรด้วยนั่นเอง หากว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อยากจะได้สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่ต้องค้ำใดๆ คุณลองไปขอสินเชื่อกับที่นี่ดูนะ มิตรเกื้อเจริญ ที่นี่เขามีเกือบทุกจังหวัดนั่นแหละ คุณอยู่จังหวัดไหนคุณไปจังหวัดนั้น เพราะว่าเขาเองเนี่ยชอบช่วยคนจังหวัดเดียวกันมากกว่า มิตรยามยากสร้างสังคมเกื้อหนุน เป็นสโลแกนของมิตรเกื้อเจริญเขาเลย เขาเป็นเงินกู้ที่อยู่ในระบบภายใต้สินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ซึ่งพิโกไฟแนนซ์เนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่ทุกจังหวัดครอบคลุมทุกพื้นที่ รับรองเลยว่าไอ้สินเชื่อพิโกเนี่ยถึงมันจะดอกเบี้ยมันจะดูแพงนะ เหมือนเขาจะคิดประมาณพันละหนึ่งบาท แต่ว่าปีหนึ่งก็ไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถึงมันจะแพงก็จริง แต่มันก็แพงเป็นปกติธรรมดาคุณไม่ต้องตกใจอะไรไป ที่มิตรเกื้อเจริญเนี่ยนะ เขาก็เปิดให้บริการมีชื่อเสียงมาแล้วช้านาน รับรองเลยว่าคุณจะยื่นกู้ก็ง่าย ปลอดภัย อนุมัติเร็ว ดอกก็ถูกดีด้วย ยิ่งใครเป็นหนี้นอกระบบหรือว่ามีหนี้หลายๆทางเนี่ย อยากให้มากู้กับเขานะ จะได้ไปปิดหนี้แล้วก็มาจ่ายทางเดียว ลดภาระลดความเหนื่อยความเครียดได้เยอะเลย แล้วคุณก็จะมีเงินเหลือใช้ด้วย การเงินคุณก็จะดีขึ้นสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นตามไปนะ ถึงแม้ว่าดอกมันจะแพงแต่ยังไงมันก็ถูกกว่าไปกู้รายวันกู้รายอาทิตย์แล้วกันเนาะ มิตรเกื้อเจริญเนี่ยนะ เขามีของดีเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลให้คุณแบบนี้ คุณก็แค่โทรไปปรึกษาพูดคุยกับเขาก่อนก็ได้ เขาไม่ได้คิดเงินคุณเลย แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนด้วยนะ สูงสุดถึงคนละ ห้าหมื่น บาท สินเชื่อที่ถูกกฎหมายแบบนี้เนี่ย พอคุณได้เงินที่คุณกู้มาเนี่ย เขาก็จะไม่ได้หักอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วคุณก็ผ่อนจ่ายเป็นงวดๆ จ่ายครบมันก็จบทุกอย่างไม่มีอะไรที่ยืดเยื้อต่อไป จะทำธุรกรรมอะไรเนี่ยก็อยากให้คุณระมัดระวังมิจฉาชีพให้มากๆ ตอนนี้เขาก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น ฉะนั้นการที่เราไม่โอนเงินไปก่อนเนี่ย มันก็เป็นทางที่เราจะไม่ถูกหลอกถูกโกง ที่มิตรเกื้อเจริญนะเขาค่อนข้างมีความปลอดภัย เพราะว่าเขามีสาขาชัดเจน ถ้าคุณส่งเอกสารครบนะคุณจะได้รับเงินที่ไวกว่าธนาคารมากๆ อาจจะรออยู่ที่ สามถึงเจ็ด วัน หรืออาจจะเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับเอกสารที่ชัดเจนของคุณ เขาไม่เช็คเครดิตบูโรนะ แล้วเขาก็มีสินเชื่อให้คุณเลือกได้หลากหลายจนเหมาะกับคุณนั่นแหละ มีทั้งบริการสินเชื่อแบบใช้หลักประกันก็มี ถ้าไม่ใช้ก็มีด้วย และที่สำคัญเนี่ยเขาจะใช้ระบบประเมินออนไลน์ คนที่ติดบูโรกู้ได้ด้วย สามารถจะผ่อนได้น้อย ผ่อนได้นานขึ้นอีกด้วย